ใส่ Rapid Fire ปืนนี้ TTK จะกลายเป็น 300 millisecond ซึ่งเท่ากับโมเดล L เลย แต่ Recoil Pattern ดีดกว่าโมเดล L เยอะมาก ๆ เลย เล่น Cypher 091 ไปเล่นโมเดล L ดีกว่า <laughs> ตอนนี้ที่ถ่ายก็ซีซั่น2 Reload แล้ว เริ่มกันที่ปืนแรกกันก่อนเลย ปืนนี้เป็นปืน AR ใน Battle Pass นะฮะ ก็คือ Cypher 091 หรือชื่อจริง TKB 022PM test recoil จนไม่มีกระสุนแล้วเนี่ย เอ้า เก็บปืนใครมา แต่ถ้ายิงระยะไกลอาจจะเสียเรื่องยิงความต่อเนื่องมาก ๆ เลย ได้เวลาแต่ง5กันดีกว่าทุกคน เพิ่ม stat โดยรวม นี่ไม่รู้ตัวไหนแบบยิงก่อนเลยละกัน เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 แล้วก็สุดท้ายกับเซตแต่ง 8 ของ Cypher 091